สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ย่านเกียกกายนะครับ พาทุกท่านมาพบกับงานก่อสร้างสะพานแห่งใหม่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นั่นก็คือสะพานเกียกกาย ซึ่งเป็นสะพานที่อยู่ด้านข้างกับอาคารรัฐสภานั่นเองครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าตอนนี้นะครับสะพานแห่งนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีเช่นเดิมครับ ซึ่งวันนี้ผมเองก็จะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้ม ไปอัปเดตความคืบหน้าในส่วนของงานก่อสร้างสะพานเกียกกาย ซึ่งเป็นสะพานที่อยู่ด้านข้างกับอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ และก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ตอนนี้ผมก็ขึ้นบนเรือมาแล้วนะครับ ราคาค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ 16 บาทตลอดสาย ยังไงขอนั่งเรือสักครู่ครับ แล้วไปเจอกันอีกทีที่เกียกกายเลยครับ ตอนนี้เรือด่วนก็ใกล้จะถึงในส่วนของท่าเรือเกียกกายนะครับ จากจุดนี้ก็เริ่มเห็นในส่วนของไซต์งานก่อสร้างแล้วนะครับ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งธนบุรี บริเวณด้านหน้าถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นในส่วนของเสาของสะพานเกียกกายบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเสาต้นแรกของตัวสะพานเลยนะ จะอยู่บนฝั่งธนบุรี ส่วนถัดไปบริเวณด้านหลังที่เห็นเป็นอาคาร จุดนี้จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลยันฮี จุดนี้จะเป็นไซต์งานก่อสร้างจะอยู่บริเวณด้านข้างกับท่าเรือเกียกกาย ส่วนวัดบริเวณด้านหลังจะเป็นวัดแก้วฟ้าจุฬามณี จุดนี้ถ้าขึ้นไปก็จะพบกับถนนทหาร ถัดขึ้นไปก็จะพบกับแยกเกียกกาย ตอนนี้เรือด่วนธงส้มก็มาจอดที่ท่าเรือเกียกกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดจากจุดนี้ไปก็จะเป็นท่าเรือเขียวไข่กา ท่าเรือพายัพ ส่วนด้านซ้ายจุดนี้จะเป็นในส่วนของอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ครับ จุดที่ผมอยู่ในจุดนี้ก็จะอยู่ภายในแผนที่บริเวณนี้เลยครับ บริเวณท่าเรือเกียกกาย ส่วนกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่เห็นเป็นไซต์งานก่อสร้าง ก็คือบริเวณด้านหน้าจุดนี้ครับ ที่เห็นอยู่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจากในแผนที่ บรรยากาศบริเวณไซต์งานก่อสร้างบริเวณด้านหน้าจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงามากเลยครับ เท่าที่ผมดูก็ไม่เจอคนงานสักท่านเลยนะ ต่างจากครั้งก่อนมากเลยครับ ครั้งนั้นที่ผมมาก็เจอคนงานกำลังทำงานกันอยู่ แล้วก็มีเครื่องจักรขนาดใหญ่กันมาทำงานอยู่เช่นกัน แต่มาครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงามากเลยครับ ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นจากจุดนี้ไปชมมุมมองจากบริเวณวัดแก้วฟ้าจุฬามณีกันบ้างครับ ข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจนะครับ ทางกรุงเทพมหานครได้ลงมือก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกายและถนนเชื่อมต่อ เพื่อบรรเทาปัญหาจราจรฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร วงเงินประมาณ 12,717.4 ล้านบาท โดยปลายปี 2564 คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่จะเวียนคืนที่ดินทั้งหมด 5 เขต ในท้องที่แขวงบางอ้อ เขตบางพลัด แขวงนครชัยศรี เขตดุสิต แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ แขวงสามเสนใน เขตพญาไท และแขวงจตุจักร แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ โดยมีระยะทางยาวกว่า 6 กิโลเมตร โดยแบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด 5 ช่วง ดังนี้ครับ ช่วงที่ 1 เริ่มต้นจากถนนเลียบทางรถไฟสายใต้ ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณบางอ้อ ข้างโรงพยาบาลยันฮี จนถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งธนบุรี ช่วงที่ 2 ก็คือที่เรามาถ่ายกันในวันนี้ครับ ช่วงที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณแม่น้ำขึ้นฝั่งหลังวัดแก้วฟ้าจุฬามณี จนสิ้นสุดที่ถนนทหาร ช่วงที่ 3 นะครับ จากริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนคร ไปจนถึงแยกสะพานแดงถนนเตชะวนิช ในส่วนของช่วงที่ 4 และช่วงที่ 5 ทั้ง 2 ช่วงนี้ก็มีการคัดค้านจากประชาชน ส่งผลให้ทางกรุงเทพมหานครได้ยกเลิกการก่อสร้างช่วงที่ 4 และช่วงที่ 5 ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรออกไปครับ ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเองก็เข้ามาอยู่ที่วัดแก้วฟ้าจุฬามณีแล้วนะ จุดที่ผมอยู่ในจุดนี้จะเป็นจุดที่มีคนมาปล่อยปลากันครับ ด้านหน้าที่เห็นเป็นสะพานอยู่จุดนั้นจะเป็นในส่วนของสะพานของรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน จุดนี้จะเป็นจุดที่วิ่งระหว่างสถานีบางโพข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่สถานีบางอ้อในพื้นที่เขตบางพลัดครับ ส่วนตัวของแอดเองก็ยังไม่ทราบนะครับว่าพื้นที่ในบริเวณนี้ต้องใช้เวลาอีกนานขนาดไหนถึงจะกลับมาก่อสร้าง ยังไงก็ติดตามกันไปครับ มีโอกาสก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงการก่อสร้างสะพานเกียกกายในจุดนี้ รวมไปถึงโครงการอื่นๆ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ สำหรับข้อมูลในป้ายประกาศที่เขาติดเอาไว้บริเวณไซต์งานในจุดนี้ เขาได้บอกไว้ว่า โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบริเวณแยกเกียกกายช่วงที่ 2 ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยารวมทางขึ้นลง ลักษณะงานก่อสร้าง ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด 6 ช่องจราจร ยาวประมาณ 156.77 เมตร พร้อมระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบจราจรสังเคราะห์ และงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เริ่มต้นสัญญานะครับวันที่ 24 มิถุนายน 2565 สิ้นสุดสัญญาในวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ระยะเวลาก็จะอยู่ที่ 900 วัน ผู้รับจ้างคือบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลในป้ายประกาศนะครับที่เขาติดเอาไว้ในบริเวณนี้ ซึ่งข้อมูลในป้ายประกาศก็จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ปลายปีนี้ครับ เท่าที่ผมดูก็ไม่น่าจะทันตามสัญญานะ แต่ยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมเองมีโอกาสก็จะมาอัปเดตให้ชมในโอกาสถัดไปอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ ถ้าทุกท่านเห็นว่าจุดไหนมีความคืบหน้าก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าจะสลับกันไปนะ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ